ความเห็นแตกต่างและแตกต่างกันได้ แต่ก็ไม่ควรใช้ความรุนแรง นะครับจนเป็นที่มาของ เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกัน เหตุการณ์แบบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นอีกอย่างที่ผมเรียนไว้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆและมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกเหมือนกับเหตุการณ์การกราดยิงนะครับที่เกิดขึ้นกับเด็กๆนะฮะที่ผ่านมานะครับคราวนี้ พอเกิดกับ พี่ศรีสุวรรณจันยาก็มีพฤติกรรมเลียนแบบในการก่อเหตุกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สิ่งนี้หุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะครับบางคนก็ชอบสะใจบางคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมแต่สำหรับผมแล้วขอให้หุ้นส่วนใช้ดุลพินิจในการพิจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คราวนี้ธนาธรถูกหวยฮะ กลุ่มสามนิ้วนะฮะมีการเคลื่อนไหวเล็กๆนะครับไม่มีการประณามต่อต้าน นะครับเพราะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์การเลียนแบบหลังจากที่ เค นะเขาตั้งฉายาว่าเคร้อยล้านเนี่ย ไปทำการล็อกคอนะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เล่มนี้มีใครมีแล้วบ้างคะ มีไหมอ่าใครยังใครยังไม่มีก็ไปหาได้นะคะ
งานของแกที่เป็น original จริงๆ แล้วผมคิดว่ามี
ค่ะ
Impact สำคัญมากในสังคมไทยก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กับบทบาทการลงทุนทางธุรกิจนะครับ
ค่ะ
คือ ซี พี บี ผมใช้ตัวย่อนะครับ เพื่อความสะดวกในการเรียกสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยตัวย่อมันชื่อ ซี พี บี เนาะ เอ่อ Crown Property Bureau นะครับ
ซี พี บี
ซี พี บี เนี่ยมันใหญ่มากนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมีทรัพย์สินอยู่เป็นหลายแสนล้านบาท อาจจะถึงล้านล้านบาทด้วยซ้ำไปนะครับแต่ไม่มีใครมองเห็นถึงบทบาทของ ซี พี บี เลย คือณวันนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนหลังกลับไปสักสิบปี สิบห้า ปี มีคนพูดถึง ซี พี บี ในประเทศไทยเพียงแค่สองคน คนแรกก็คือสมศักดิ์นะครับอาจารย์สมศักดิ์ ซึ่งแกพูดถึง ซี พี บี ในฐานะด้านสถานะทางกฎหมาย ว่าตกลง ซี พี บี คืออะไรกันแน่ แต่งานที่มันเป็น original มาก ๆ แล้วจุดประกายให้นักวิจัยให้นักวิชาการรุ่นหลัง หันมาสนใจกับบทบาทของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ คนที่ ignite คนที่จุดไม้ขีด ดอกแรกขึ้นเนี่ยคือพอพันธ์อุยานนท์นะครับดังนั้นผมคิดว่าเหตุผลที่หนังสือเล่มนี้สำคัญ แล้วก็เปลี่ยนความคิดได้รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่า ซี พี บี มีความสำคัญต่อประเทศ คือเราหลงลืมที่จะมองบทบาทของ
ค่ะ
ซี พี บี เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจไป
ค่ะ
นะครับจนได้อ่านงานของอาจารย์พอพันธ์อุยานนท์จึงเริ่มเห็นความสำคัญของ ซี พี บี ผมคิดว่างานของนักวิชาการหลายคนรุ่นหลังที่หันมาสนใจเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อยต้องเคยอ่านและได้รับอิทธิพลจากงานของอาจารย์พอพันธ์อุยานนท์นะครับผมยกตัวอย่างเช่น งานของที่เข้าใจว่าขายดีอยู่ในงานสัปดาห์หนังสือสำหรับคนที่สนใจแวดวงรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เนี่ยก็คืองานของปวงชนปวงชนอุญจนำนะครับงานของปวงชนอุญจนำก็คือชื่อหนังสือว่าอะไรนะผมจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ
อะไรนะ
ทุนนิยมเจ้าใช่ไหมครับก็ไม่มากก็น้อยเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากงานที่ตั้งต้นมาจากพอพันธ์อุยานนท์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วดังนั้นงานของพอพันธ์มันมีความเป็น
ตัวนิยมเจ้าอ๋อ
original มากและมี Impact ต่อสังคมในแวดวงนักวิชาการสูงมากนะครับดังนั้นเล่มนี้ถ้าถามว่าเล่มอะไรที่มีส่วนเปลี่ยนแปลงความคิดความเข้าใจในสังคมของผมเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่างานของพอพันธ์นะครับมีอิทธิพลทางความคิดมากครับ
ค่ะก็ไปติดตามหาอ่านกันดูนะคะ <laughs> อ่านแล้วใช่ไหมอ่านแล้วใช่ไหมเอาอยากได้ลองหาอ่านดูคือตอนแรกเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายคเนศพิษ นุเทพนะครับจักรภพมหาเดชาหรือเคร้อยล้าน ได้เข้ามาในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พร้อมนำกระเป๋าใบหนึ่งโยนลงพื้นนะฮะ พร้อมตะโกนว่ามีระเบิดทำให้ผู้คนแตกตื่นเกิดความโกลาหลเจ้าที่ภายในงานจึงเข้ารวบตัวและสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ต่อมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าที่ป้องกันและปราบปรามนะครับตำรวจนะครับสน.ลุมพินีได้ควบคุมตัวเคร้อยล้านส่งพันตำรวจโทประกันกาวีสารวัตรสอบสวนสน.ลุมพินีพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามแปดสี่ นะครับข้อหาผู้ใดแกล้งบอกเล่าความเท็จ เรื่องลือจนเป็นเหตุให้ประชาชนเดือดร้อนตกใจนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงข้อหาอื่นๆด้วย นะครับ รายงานข่าวแจ้งว่าเคร้อยล้านได้ ทำร้ายร่างกายนะครับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าที่อยู่ระหว่างการแจกลายเซ็นในบูธดังกล่าวแต่ถูกกาด ควบคุมตัวไว้ได้นะครับแต่เหตุดังกล่าวสร้างความแตกตื่นกับผู้ที่มางานในสัปดาห์หนังสือ นะครับ เฮล ห้าถึงหก จนเกิดการหนีตายอย่างอลหม่าน ล่าสุดบัญชี Twitter งานหนังสือได้โพสต์ข้อความ พร้อมรูปภาพระบุว่าระบุว่าได้ดำเนินคดีกับ เคร้อยล้านแล้วกรณี เป็นเหตุสร้างสถานการณ์ในงานหนังสือนะครับเมื่อช่วงเช้า สมาคมผู้จัดพิมพ์ซึ่งเป็นผู้จัดงานได้ดำเนินการแจ้งความเอาผิดทั้งแพ่งและอาญาในหลายข้อหาแล้วอย่างไรก็ตามเคร้อยล้านนะครับเปิดเผยระหว่างถูกควบคุมตัว ไปพิมพ์ลายนิ้วมือรับทราบข้อกล่าวหาว่า เขาไปต่อว่าตักเตือนธนาธรแต่ไม่ได้โดนตัวธนาธรแต่อย่างใดนะครับและยังไม่มีการทำร้ายร่างกายหรือโดนตัวธนาธร มีแต่ตนที่ถูกกาดของธนาธรรุมทำร้ายนะครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาตนทำให้หวาดกลัวในพื้นที่สาธารณะ และข้อกล่าวหาอื่นๆซึ่งตนได้ให้การปฏิเสธทั้งหมดแต่ส่วนจะแจ้งข้อกล่าวหากลับคนที่ทำร้ายตนหรือไม่นั้นต้องรอเวลาไม่ใช่ตอนนี้ด้านธนาธรก็ขึ้นเวทีแนะนำหนังสือต่อหลังจากถูกเคร้อยล้านทำร่างกายในกลางงานหนังสือ โดยหลังจบเวทีแนะนำหนังสือธนาธรได้เดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ไปประกอบสำนวนในการแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีแก่ผู้ที่มาทำร้ายร่างกายตน นะครับซึ่งก็เป็นข่าวในโลกออนไลน์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์มันเกิดอะไรขึ้นนะว่าง่ายๆนะฮะก็เกิดเหตุอย่างที่ว่าตามข่าวนะฮะไปล็อกคอธนาธรล็อกคอธนาธรกาดธนาธรก็ไปลุมยำ นะเคร้อยล้านลุมยำเคร้อยล้านพอได้ยินเสียงว่าระเบิดคุณก็ตกใจก็วิ่งหนีออกจากงานนะครับพอวิ่งหนีออกจากงานเสร็จเจ้าที่ตำรวจก็เข้ามาทำงานควบคุมผู้ต้องหาควบคุมผู้ต้องหาก็ส่งตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็บอกว่ารอผลตรวจทางจิตเคร้อยล้านเพราะเคร้อยล้านไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกก่อเหตุมาหลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วก็เคยถูกนำส่งโรงพยาบาลที่ผ่านมาก็มีการเอางูเอาผ้าปั๊บลมฉวยไหลักปิดถนน โวยวายอยู่กลางถนนหลายครั้งนะครับเขามีปัญหาทางจิตมานานถูกดำเนินคดีไป นะครับและก็ปรากฏว่าญาติก็บอกนำไปรักษาหลุดออกมาก็ไม่ละก่อเหตุแต่ประเด็นเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า มันเทียบเคียง ครับกับคดีของพี่ศรีสุวรรณจันยา นะครับที่ปรากฏว่านะฮะ ลุงศรีชื่ออะไรลุงศักดิ์เออชื่อศักดิ์ชื่อศักดิ์อ้ายศักดิ์เนี่ยปรากฏว่าก็ทำก่อเหตุลักษณะเดียวกัน นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอ้ายศักดิ์ก่อเหตุสิ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าได้รับการยกย่องจากม็อบสามนิ้วมีการสนับสนุนงบประมาณ นะครับเงินแต่สิ่งที่น่าสนใจฮะ ก็มีการหยิบยกของศูนย์ป้องกัน การบูลลี่นะฮะก็มาโพสต์ข้อความระบุว่าเรื่องของงานบริจาคเนี่ยเกินการบริจาคเนี่ยนะฮะเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับกลุ่มคนเสื้อแดงนะฮะทางสรรพากรเข้าทำการตรวจสอบนะฮะเรื่องของบัญชีผู้รับบริจาคนะฮะแล้วก็ให้แจ้งที่มาที่ไปเรื่องการขออนุญาตไม่มีสิทธิ์ทำการบริจาคเนี่ยไม่ได้เป็นองค์กรมูลนิธิไปขอบริจาคได้อย่างไร นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการขออนุญาตจนเป็นที่มาของการถูกฟ้องล้มละลายจากเหตุสามเกลอนะครับเสื้อแดงนำผู้ชุมนุมประท้วงและเปิดบัญชีในการรับบริจาคนะนั่นคือเรื่องอดีตที่ผ่านมาคราวนี้ โอกาส นะครับที่ อ้ายศักดิ์เนี่ยจะโดนบ้างก็มีสูงแต่เคร้อยล้านพอเกิดเหตุกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ปุ๊บเนี่ยนะฮะ แปลกนะ ม็อบสามนิ้วตกอกตกใจนักข่าวก็ตกอกตกใจสื่อก็ทำทำข่าวตามปกติแต่ปรากฏว่า เคร้อยล้านนั้นเป็นโรคจิต นะครับเรื่องนี้เนี่ยถามว่าเหมาะสมไหมแต่ธนาธรบอกว่าโอ้ยเป็นเรื่องอันตรายเป็นเรื่อง รุนแรงนะฮะก็เป็นคลิปอย่างที่เห็นนะโดนล็อกคอ นะครับเป็นโดนล็อกคอเพราะเอาสองเหตุการณ์นี้มาเปรียบเทียบกัน นะฮะธนาธรไม่ได้ถูกชกธนาธรโดนล็อกคอแล้วก็โดนกาดลากออกไป ถามว่าทำร้ายร่างกายไหมก็ดุลพินิจของหุ้นส่วนแล้วกันนะครับก็ถือว่าทำร้ายร่างกายแหละจะมากจะน้อยจะหนักโทษอย่างไรเนี่ย ก็อยู่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะฮะถ้าพนักงานสอบสวนตรวจสอบแล้วมีปัญหาทางจิตก็ยกพนัก เจ้าตัวก็พ้นผิดแต่เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ถามว่าสมควรเกิดไหมไม่สมควรจะเกิดนะครับไม่สมควรจะเกิดความเห็นแตกต่างกันแตกต่างกันได้ แต่ก็ไม่ควรใช้ความรุนแรง นะครับจนเป็นที่มาของ เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกัน เหตุการณ์แบบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นอีกอย่างที่ผมเรียนไว้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆและมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกเหมือนกับเหตุการณ์การกราดยิง นะครับที่เกิดขึ้นกับเด็กๆนะฮะที่ ผ่านมานะครับคราวนี้ พอเกิดกับ พี่ศรีสุวรรณจรรยาก็มีพฤติกรรมเลียนแบบในการก่อเหตุกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สิ่งนี้หุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะครับบางคนก็ชอบสะใจบางคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมแต่สำหรับผมแล้วขอให้หุ้นส่วนใช้ดุลพินิจในการพิจารณา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา ร เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ